โอ้เจ้าหญิง ข้าจะช่วยให้เจ้าฟื้นขึ้นมา ตอนนี้กำลังเรากำลังจะเดินเข้าไปในบ้านคนแคะ สวัสดี มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล โอ้ทุกอย่างเละไปหมด โอ้ยนี่หีบสมบัติอยู่นี่ ทองทั้งนั้นเลย ทองอยากได้ทองไหม โอ้เรารวยแล้ว เรารวยแล้ว เตียงคนแคะมีเจ็ดเตียงวะเนี่ยหกเตียงเจ็ดเตียง แคะ ไหน
เราเป็นแกะนั่นน่ะ
เหมือนไอ้สนุปป่ะ
这次我真的睡着了。
นี่เรื่องอะไรอ่ะคนหลังค่อมเนี่ย
เข้าสิ
ขอเข้าบ้านหน่อยนะ ฮะ ว้ายมีปีศาจด้วย
นี่นี่เหมือนอะไรนะ
มีเตาอบด้วย เปิดดิ ใส่ฟืนเข้าไป <laughs> มีอุปกรณ์ไฟฟ้าไง ไปครับ โอ้มังกรสามหัว
มีการที่ เมียของอะไรนะเมียของ
หัวเดียวอ่ะ
พ่อพ่อมีอะไรนะ
ไหนอ่ะ
น่ะพุดดิ้ง
อ๋อ อันนั้นเรื่อง นั้นอีกเรื่องนึง เดี๋ยวเราค่อยวนไปทางนู้นทางเปล่า
เราขึ้นไปข้างบนได้ไหม
เราจะวนไปทางนี้แล้วก็ค่อยวนไปทางนู้น โอ้ลื่นลงมาดิ ตกดิครับ นี่ระวังเหล็กจิ้มหัวในตรงนี้ที่เหล็กตรงนี้ หัวแตกได้ อันนี้เรื่องอะไรเปล่าเรื่องอะไรครับ
ตอนหน้าโผล่มาเขาจะให้เราเป็นดวงอาทิตย์แทน
อันนี้เรื่องคนแคะ อันนี้เรื่องสโนไวท์ กับคนแคะขนมครก ไปไปต่อที่เรื่องอื่นต่อ นี่ปราสาทอะไร
这一次
โอ
我真的睡着了。
้ขึ้นไปบนปราสาทกัน ตรงนี้กับ
ขึ้นไปบนปราสาทเพื่อต่อสู้กับมังกร
เพื่อต่อสู้กับเจ้ามังกร
โอ้ดูปากมังกรจะมีใครเอาอะไรยัดลงไปด้วยนะ
ไหน โอ้โหมังกรตัวใหญ่มากเลย
ใครมันเอาขวดน้ำยัดเข้าไป
เออ
อุ้ยเจ้าชาย
อ้าวอัศวิน
ไหนมีเจ้าหญิงไหมดูสิ มันมี
ระวังตกนะ
นู่นรองเท้านั่นคืออะไรน่ะ
รองเท้ายักษ์
กบนั่นคืออะไรอ่ะ
เจ้าหญิง
กบ อ๋อเจ้าชายกบเจ้าชายกบ
เอ่อที่มา เจ้าชายกบอะที่จุมพิษแล้วก็
จูบจูบ
จูบแล้วก็กลายเป็นพระเจ้าชาย
I would be nothing without you.
เก้าคนต้องลงไปข้างล่างแล้วก็
พ่อ
ถ่ายรูปขึ้นมาข้างบน
เจ้าหญิงอยู่ด้านหลังอ่ะ
Whenever you have to, my dearest
นี่เรื่องอะไรเปล่า
more than I
ฮะ เรื่อง
เด็กหลงทางมาเจอแบบ
มีแม่มดด้วย
ใช่แม่มดหลอกให้เด็กไปกินขนมหวาน
อ๋อเรื่องเนี้ยเหรอ
ขนมหวาน
ขนมหวานมีพิษแม่มด
โอ้แจ็ค
เออแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไปขึ้นต้นถั่วดีกว่า ต้นถั่วยักษ์ อันนี้เจ้าชายกบ
ยักษ์ตกลงมาเกง
เดินไม่ได้เหรอ โอ้แจ็คแจ็คฟันต้นถั่วใหญ่เลย แล้วไอ้เจ้ายักษ์มันก็ตกมาหัวทิ่มตาย
นี่นี่นี่พ่อดูตูด
เออ เห็นร่องตูดเลย ขึ้นไปเอาไข่ไข่ทองคำเหรอ สวัสดีแจ็ค นายเก่งมากนะแจ็ค เราชอบนาย ไหน มันได้ไปไหน
ขึ้นไปข้างบนหารองเท้า
อ๋อขึ้นไปข้างบนนั่นเหรอ อ๋อขึ้นไปเหรอเดี๋ยวเออขึ้นไปเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปข้างล่างให้โผล่หัวก็ออกมาด้วย โอ้วันนี้บ้านรองเท้า
บันไดเนี่ย
บ้านรองเท้า
บันไดมันเล็กมากมันโยกไม่ได้
อ่ะ พินอคคิโอ จอมโกหกอะไร ถ้าโกหกแล้วจมูกยาว
เออเป็นจอมโกหก
อันนี้เรื่องหมูสามตัว
เอาเอาเปาเปาดู เปาดูบ้านบ้านหมูสามตัว
หมูสามตัวสร้างบ้านสามหลังไม่เหมือนกันบ้านอิฐ
บ้าน
บ้านอิฐบ้านไม้
บ้านฟาง
บ้านฟาง
บ้านไม้ ก็บ้าน
เข้าไปดูบ้านอิฐดิ
บ้านบ้านแข็งแรงไหม
โอ้ เนื้อเรื่องคือลมมาเหรอครับ
ฮะ
เนื้อเรื่องคือลมพัดมาบ้านพัง
ใช่หมาป่ามาเป่า
อ๋อ
ก็บ้านหลังที่แบบ โกหกไว้
อ่าใช่ใช่ ที่บ้านฟางอ่ะก็คือหมาป่าก็ต้องทำหมาได้ไง สร้างบ้านสามหลัง
แล้วบ้านไม้อ่ะ
บ้านไม้ก็พังได้ไง ลมพัดมันลง
แต่บ้านอีกไม่พัง
คือคือหมาป่าจะเป่าเป่าลมบ้านฟางพังแล้วหมาป่าก็เป่าบ้านไม้พังอีก
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ไม่ไม่ไม่พ่อ หมาป่าเผาบ้านบ้านฟางพังเสร็จปุ๊บไอ้
อันนี้บ้านฟาง
บ้านฟางเนี่ย
ไปอยู่บ้านไม้
ไปอยู่บ้านไม้บ้านไม้พัง
อ่า วิ่งเข้าบ้าน
ไอ้สองไอ้สองตัวไปอยู่ไปอยู่บ้านอิฐ
เออไปอยู่บ้านอิฐ
แล้วก็
ปลอดภัยไหมปลอดภัยจากหมาป่า
ปลอดภัยแล้ว จับหมาป่าลงบ่อไปเลย
เออ
ลง เนี่ยเนี่ย ลงเนี่ย
จากหมาป่าเข้าเตาอบเลย
ใช่กินเป็นอาหาร
รถฟักทองรองเท้าแก้ว
รองเท้าแก้วคือเจ้าหญิงอะไรวะ ซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่า
พี่เบียร์ผิดฉาตายแล้วเนี่ยตอนนี้
ไม่รู้จะเดินกลับยังไง
นู่น
อันนี้สเต็ก
สไลเดอร์ด้วย
บ้านสเต็ก
อ๋อนี่สเต็ก
พ่อไปไปหุ่นยนต์ก่อน
ฮะ
หุ่นยนต์น่ะสไลเดอร์น่ะ
หุ่นยนต์ไหนแก ไรเดอร์หุ่นยนต์โอ้มันจะร้อนไหมตากแดดอยู่อะ เออแต่มันเย็นแล้วตอนนี้ อันนี้คืออะไรแก้ม ครับ
มีกุ้งมีหนังกลางแปลงนี่
ไม่เนี่ยที่สามคนเนี่ยคืออะไร
มันมีกุ้ง
นี่
ขนมเค้ก
ฮะ
ขนมเค้ก
หนังเรื่องอะไรการ์ตูนเรื่องอะไร
อืม เรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรไม่รู้ เอาลูกขึ้นไปแล้ว
ครับ ทัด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  อ้าว
อ้าวไม่ถ่ายไปถ่ายวิดีโอตอน
อ่างเปาจะลงรูไหนรูนี้เหรอ รูนู้นเหรอ
오 늘도 빨간 버스 타요. 난 경기도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말하지만
ไป
썩 가깝지는 않아요. 그만큼 좋아서 요.
ไปเล่นอันนู้นต่อ
당연 히 여 기진 말아줄래 요.
นู่นนู่นนู่นกระโดดไอ้อะไรเขาเรียก springboard อะ springboard อะ ไปเล่น springboard ไป เสียเหรอก็เล่นฟรีนะ
마법의 성과 늪은 아니지만
ผู้ใหญ่ห้ามขึ้นพ่อ
끝없 는 산을 지나 논을 건너
อ่ะก็เปาเป็นเด็กอยู่ ขึ้นได้
자유로 안에 갇혀있는 게 아이러니해. 백만 년 서서 가는 건 이제 그러려니 해. 그대와 나의 기분처 럼 종종 홍대와 여긴 날씨가 달라.
กินมาเลยนะ
나를 위해 우산을 챙겨줘.
ร้องไห้แล้วหยุดก่อนหยุดก่อนน้องร้องหยุดก่อนหยุดก่อนน้องร้องหยุดก่อนหยุดก่อน
오 늘도 빨 간 버스 타 요. 난 경기도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말하지만
น้องร้อง
썩 가깝지는 않아요. 그만큼 좋아 서요.
เออ
당 연히 여기진 말아
เอา เออ
줄래요.
เออให้ลิงได้ให้ลิงได้ปลดปล่อยพลังงานโดดดิโดดดิเป้า
마법의 성과 늪 은 아 니지만
โดดตีลังกาเลย เออ
끝없는 산을 지나 논을 건너 자유로 안에 갇 혀 있는 게 아이러 니해.
มา ลิงสามตัวเอา ลิงสามตัว
백만 년 서서 가 는 건 이 제 그 러 려니 해.
ดึงดึงผ้าใบแม่งแข็งแรงง่ายก้าว
그대와 나의 기분처럼 종 종
ผ้าใบอย่างดีเลย เด้งด้วย ยาวนิ้วหนีไปเนี่ย
홍대 와 여긴 날씨가 달라. 나를 위해 우산을 챙겨 줘.
ซื้อสักอันนะก้าว
ก็ที่เว็บที่โกลบอลมีขายพันกว่าบาทอ่ะ
โอ้มันเล็กไป
เฮ้ยมันไม่เล็กนะใหญ่เหมือนกันนะ
เนี่ย เนี่ยถ้าเราทำรีสอร์ทอะเอามีแบบนี้สักอันนะ
แต่เด็ก
มันจะดึงดูดคนที่เขาจะพาครอบครัวมา
แต่ลูกคนอื่นเขาจะมายังไงเด็กแถวบ้านคุณมันจะมาเล่นกันหมดเนี่ย
ไม่ได้ต้องเป็นลูกค้าเท่านั้น
โบอยากได้บ้าง
เดี๋ยวพ่อซื้อให้
ถ้าพ่อซื้อให้บอลนี่ไม่เบื่อเลยนะ
เออ พ่อจะทำรีสอร์ท
เพราะว่ามันมีขายว่ะคุณซื้อแผ่นแบบนี้อย่างเดียวเนี่ย แล้วคุณเอา
ไปจับแพะน้อยดิ เอาเปารูปหลังมันตัวเล็กมากเลยเนาะไปดูเพื่อนเปาไปอย่านิ้วแย่นะมันกัดเด้อฟันมันคมนะ มาเดินไปดูดิ อย่าอย่าเข้าข้างหลังนะมันถีมันดีดนะ
มันดีดแรงไหมอะ
เออเดี๋ยวโหแรงมากแรงดีดมันแรงมาก เอาดูมา
แล้วเขาผ่านด้านหลังไปได้ไงอะ
อืม มันเป็นม้าแคะ สำหรับเด็กขี่ นู้นไอตัวนู้นตัวใหญ่ม้าตัวใหญ่ ส่วนไอตัวนี้ม้าแคะ
อ๋อไว้เด็กขี่แต่นั้นเอาไว้คนโตขี่
เออ
นั่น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 
อันนั้นแกะ
เดี๋ยวบอกให้แก้มมันเดินไปเข้าห้องน้ำให้เอามันถือให้เอามันถือเอาสะพายกล้องไป ขนมวางไว้อย่างนั้นน่ะ
อ้าวนี่หมวกเหมือนอ่างเปาเลยอ่ะ
ฮัลโหล แก้มพ่อบอกว่าให้สะพายให้สะพายกล้อง ไปเข้าห้องน้ำไม่ต้องรอ
นี่มาดูม้าแคะเนี่ยอ่างเปา
ส่วนขนมอ่ะมัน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 หมดยัง
มาแค่ตัวเล็กจัง
อืม
เพราะมันจะไม่ทำอะไรเราหรอ
นัก มันเชื่อง
แล้ว แล้วน้องแก้มอ่ะ
กลัว
ม้าแคะมันเอาไว้ให้คนแคะให้เกียรติ ขี่ไง
ไปหาโต๊ะนั่งอยู่
ตรงนี้เป็นฟาร์มไก่
ไม่รู้แม่ไม่รู้แม่กลัว
เพราะมันจะทำอะไรเราไหม
สวัสดีเจ้ากวาง ก็ดูดิเขามันแหลมเนี่ยถ้าเราไปมันก็จะเขาก็แทกเราได้ เดินไปตรงนู้นเดินไปตรงนู้นไปไปดูที่ตรงนู้นมีอะไร
นี่อะไรเนี่ย
นู่นห่านนะอันนั้นห่านเหรอ
เออตรงนู้นห่าน ไกลๆนู่นนะห่าน
เฮ้ยม้าม้ามันเอาหางสะบัดใส่หน้าตัวเองทำไมอ่ะ
แมลงเกาะมันไง
แล้วเมื่อกี้ก็เห็นมันสะบัดจนหน้ามันหันเลย
เออเราไปปล้นธนาคารกันดีกว่าเปล่า เนี่ยอันกลางเนี่ยแบงค์ธนาคาร
ฮันมันจะไม่ทำอะไรเราเหรอ เขาปล่อยออกมาแบบนี้มันจะไม่ทำอะไรเราเหรอ
เตา
อันนี้คอกม้าเปล่า
เตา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 
โหเต่าตัวใหญ่มาก
อย่านิ้วแหย่ไปนะลูกกัดนิ้วขาดเลยนะ
มองเห็นแล้ว
โหมันน่าจะอายุมากอะ
ตัวมันใหญ่เนาะ
น่ามันน่าจะแก่กว่าพ่ออะห้าสิบปีอัพอะ
มันเดินช้ามากเลยพ่อดูดิ
พ่อสามสิบอัพอะเต่านี่นะ
พ่อเดินช้ามากเลย
ลุงเต่าลุงเต่า
มันเดินช้ามากเลย
ถ้าเขาเต่า
อ๋อ
อย่าเอานิ้วแย่
เอาบอลรู้แล้วทำไม
มันกัดนิ้วขาดเลยนะ
ทำไมทำไมมันกัดนิ้วขาดเพราะมันมีแบบ
ฟันมันคม
มันมีแบบเหมือนหยักๆอยู่ตรงแถวๆปากอะ
ใช่ใช่ฟันมันคมมาก
หยักๆในน้ำ
นี่ตัวอะไรเปล่า
โอ้ยเด็กหนึ่ง
ม้าภาษาอังกฤษเรียกว่า
หมอแดง
horse แล้วเนี่ย
อันนี้บัว
วัวภาษาอังกฤษเรียกว่า
ไม่รู้
อ้าวอะไรวะโรงเรียนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันจะไม่ทำอะไรเรา
วัวก็คาวไงลูก
เราจะไม่ทำมันจะได้ไม่ทำอะไรเรา
มันน่าจะเชื่องอยู่นะ สวัสดีวัว นี่ตัวเมียนี่ตัวผู้
ตัวผู้เขาเยอะกว่า
ไม่เกี่ยวอ่ะ ไม่เกี่ยวกับเขา ตัวเมียก็มีเขาเหมือนกัน เอาเปาดูเดี๋ยวมันมีนมเห็นไหมตัวเมียเนี่ย อันนี้ตัวผู้มันไม่มีนม เฮ้ยจะกินโทรศัพท์กูเหรอ
นี่พ่อ
ไม่เลียเลย
หืม
เลียโทรศัพท์เลย
กินไหมเพื่อน เฮ้ยเต่าอยู่ไหนอะเต่าอะ
หมด
เพราะเราให้อาหารมันได้ตรงเนี้ย
ได้
แกะ
สวัสดีแม่วัว ขอนมกินหน่อยได้ไหม อยากกินนมอ่ะ นี่ตัวอะไร
สวัสดีลุงตู่
อ้าว ลุงตู่เนี่ย
ใช่ลุงตู่
<laughs> ลุงตู่ ลุงตู่กูไปดีกว่า
นั่นอะไร
อ่างเปาไปไปยืนถ่ายรูปกับแม่เองหน่อย
แม่แม่ แม่
<laughs> แม่แม่
โบอยากขับ
อืม
แล้วเราก็
เข้าห้องน้ำก่อนไหม
แล้วเราก็วนกลับมาที่เดิม
เราก็วนจะกลับแล้วตอนนี้เราเดิน ทั่วยังไม่รู้แต่แต่ทางนู้นเรายังไม่เคยไปนะที่ตรงสุก
นั่นน่ะกังหันลมอ่ะ
โซนนกอะโซนนก กังหันลมมาใหญ่ๆนั้นเรายังไม่ได้ไปเลยนะ เดินไปดูสักหน่อยดิ
แม่ไปกังหันลมกัน มีเต่ามีแกะมีกระต่ายมี แม่ปอถ่ายนี้
เฮ้ย ฟันเหยินนะเราเนี่ยไปหาหมอดัดฟันปะ Happy birthday to you เปล่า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  โอเค แก โน่นโน่นหลังเปาไปถ่ายรูปตรงตรงใต้ท้องแกะตัวใหญ่นะ หลังเปาวิ่งไปหาแม่หลังเปาวิ่งไปหาแม่ พ่อถ่ายวิดีโอ สะพานสวยมากครับ สะพาน แคมบิด
อืม ดูเขากรีดปูนดิพ่อ ปูเรียบปิ๊บ
สวยนะ โอ้ถ้าโทรศัพท์หล่นไปจุ้มจบข่าวเลย
จบคลิปนี้เลย
ถ้ามาเดินฝั่งนี้จะไม่มีใครเห็น
สะพานมันบังใช่ไหม
พี่คิว